Toyjoy USA สวัสดีตอนเช้านะคะ ดูว่าอากาศวันนี้ดีมากเลย ดูเมฆสิคะ สวยไหมคะ ตอนนี้นะตีห้ากว่านี้ก่อนมันก็สว่างแล้วนะคะ แล้วก็ประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงเก้าโมงเช้าเนี่ยพระอาทิตย์ก็จะเริ่มขึ้นมาเหนือหุบเขาด้านหน้าบ้านนี้นะคะ ก็สวยงามเป็นอะไรที่สงบเงียบเรียบง่ายนะคะ เราก็มาดู activity หน้าบ้านนะคะ ปกติเหมือนเดิม พอเอาอาหารออกมาใส่เนี่ย chipmunk ก็จะเริ่มมากันแล้วนะคะ ก่อนกวางเลยค่ะ วิ่งกรูมาเลยออกมาจากป่านะคะ ก็จะมานั่งทานกาแฟตรงนี้ แล้วก็จะเอาถั่ว peanut เนี่ยค่ะ เอามาวางไว้ตรงผ้าห่มที่เราคลุมขายอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ ตอนเช้ามืด เขาก็จะขึ้นมาทานเลยนะคะ จะเห็นนะคะ เราก็จะทำเสียงแตะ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 เขาก็จะรู้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สลับกันเปลี่ยนขึ้นมา เอาถั่วยัดเข้าไปข้างๆกระพุ้งแก้มนะคะ จนตรงเสร็จแล้วก็กลับไป อีกตัวก็มานะคะ มาทำอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสี่ตัวนะคะ เมื่อก่อนนี้มี แปดเก้า ตัวไม่ทราบหายไปไหน ไม่รู้โดนแมวจับกินหรือเปล่า เพราะว่าแมวของ neighbor เนี่ยเขาชื่อ Pomegranate นะคะ เห็นมาจ้องๆแอบซุ่มๆอยู่นะคะ หลายวันเหมือนกันนะคะ ก็เลยเห็นแล้วก็ chipmunk ก็หายไปนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าของของ Pomegranate เขาติดประกาศขายบ้านเขาแล้ว ก็อาจจะว่าดีใจหรือไม่ดีใจก็พูดไม่ถูกนะคะ ดีใจที่เขาไม่มาทำร้าย chipmunk แล้วก็เสียใจที่เขาก็ต้องไป เพราะเขาเป็นแมวที่สวยนะคะ จะเห็นมานั่งอยู่ตรงพุ่มพุ่มหญ้าเนี่ยค่ะ อันนี้กวางก็มาตอนเช้าด้วยเหมือนกันนะคะ ดูสวีตี้นะคะ พาลูกน้อยออกมานะคะ ตัวนี้ชื่อสวีตี้ แล้วอันนี้ก็เป็นกวางหนุ่มนะคะ บักกี้กับบัดดี้นะคะ เราก็มาตามกันไปดูดีกว่า บักกี้เขาคงสงสัยนะคะ เอ๊ะ วันนี้มาแปลกทุกทีเห็นนั่งถ่ายวิดีโอเฉยๆ นั่งมองเฉยๆ วันนี้เดินตามถ่ายตามติดเลยนะคะ เขาก็งงงๆอยู่ นี่ neighbor เขากำลังจะไปทำงาน ก็เลยมีปฏิกิริยานิดหน่อยนะคะ บักกี้เป็นกวางที่สวยนะคะ สง่างาม แต่จริงๆแล้วกวางเนี่ยเวลาตัวผู้นะคะ เวลาเขาเขางอกออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาสวยงามโดดเด่นกันทุกทุกตัวเลยค่ะ คือหน้าเนี่ยจะมีราศีหน้าจะสวยมากเลยนะคะ อันนี้อันนี้ก็คือเลดี้นะคะกับลูกน้อยสองตัว ตรงตรงขอบตาของเลดี้นะคะคิ้วเขาจะเหมือนกับคิ้วมังกรนะสังเกตได้ อันนี้ก็คือสวีตี้ตรงหน้าผากเขาจะเป็นเหมือนกับรูปหัวใจนะคะ กับลูกเขามีตัวเดียว นี่ก็คือคุณแรสเกิลนะคะ ก็เป็นแรคคูนตัวเดียวที่เราเอ่อให้อาหารทานที่นี่ โอเคนะคะ จบลงไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ เกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็สัตว์ป่าแถวบ้านนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ลงที่สุดหล่อของ Rockaway Beach นะคะ คุณบักกี้นะคะ Toyjoy USA ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย